รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่อง Fresh Cell Fresh Cell คือเซลล์แขวนลอย ซึ่งมีส่วนผสมของเนื้อเยื่อและเซลล์จากอวัยวะต่างๆในร่างกาย ซึ่งมีส่วนประกอบทางชีววิทยาที่เป็นของเหลวอยู่เป็นจำนวนมาก รวมถึงเอนไซม์ซับสเตรตวิตามิน สารอาหารรอง กรดอะมิโน และเปปไทด์ โดยเฉพาะตัวกระตุ้นที่เป็นสเต็มเซลล์ Fresh cell therapy หรือเซลล์บำบัด คือวิธีบำบัดทางธรรมชาติเพื่อรักษาโรคและชะลอวัย ซึ่งการบำบัดด้วย fresh cell จะถูกนำมาใช้กับมนุษย์ ด้วยการนำเซลล์สด ออกมาจากแกะลูกแกะนะคะ หรือตัวอ่อนจากแกะนำมาใช้กับมนุษย์ด้วยวิธีการฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อ เมื่อ fresh cell เข้าไปที่กล้ามเนื้อแล้ว จะระบบสัญญาณในร่างกายจะส่ง fresh cell เข้าไปอวัยวะต่างๆ fresh cell จะเข้าไปทดแทน และเสริมสร้างเซลล์ที่บกพร่องให้ฟื้นฟูขึ้นมา การบำบัดด้วย fresh cell สามารถช่วยฟื้นฟูอะไรได้บ้าง คือ 1. ป้องกันโรค 2. เสริมความ